มีข้ออยู่3ข้อที่เอาส่วนตัวมาและเผื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่าน โดยตัวเองได้เป็นคนหนึ่งที่ถูกเลือกให้ไปยืนอยู่หน้าจอ มองเห็นภาพระดับประเทศขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่ผมได้เรียนรู้แล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับระดับพื้นที่ด้วยก็คือ เราเห็นการทำงานที่เป็น cross ภาพ cross ระดับของประเทศเนี่ย20 กว่ากระทรวงมานั่งคุยกันทุกวันเป็นปีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็คาดหวังว่าผมนั่งอยู่ตรงนั้นเลขาสมช.เป็นประธานนายกเป็นประธาน คงจะเห็นภาพของการสั่งการสั่งการผมสรุปในที่ประชุมอยู่วันหนึ่ง ท่านประธานครับผมขออนุญาตได้สรุปแล้วก็เอาไปแถลงพี่น้องประชาชนว่าที่ประชุมได้มีการสั่งการเรื่องนี้เรื่องนี้ ท่านเลขาเล็กท่านเลขาพลเอกณัฐพลบอกกับผมว่า คุณหมอ ผมไม่ได้พูดคำว่าสั่งการเลยนะครับ ขอให้ใช้คำพูดใหม่ว่าเป็นการขอความร่วมมือ กับ ทีมที่อยู่ในห้องประชุมที่ทำเนียบวันนั้น ผมก็ขัดใจนี่มันภาวะวิกฤตนะเนี่ยมันไม่สั่งการแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้ยังไง ในใจของตัวเองตอนนั้นนะคิดอย่างเดียวคือมันวิกฤตมันต้องเป็นแบบทหารดิแล้วทหารนั่งหัวโต๊ะต้องสั่งการถึงจะออกมานะผมได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย สิ่งที่ต้องออกมาในโทนที่พวกเราได้เห็นนั่นก็เป็นเรื่องที่ทั้งตัวเองด้วยทั้งการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอยู่ใน การทำงานในระดับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการสั่งการเนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นใน ทุกภาวะเลยนะครับ ยกเว้นทหารของเขาเองที่เขาฝึกกันมาเป็นอย่างนั้นแต่พอออกมาข้างนอกนี่ผมเพิ่งเห็นเนี่ยนะครับภาพนี้ คือสิ่งที่เราจะเกิดความสำเร็จได้เพราะเราทำงานกับ ภาค ทุกภาคส่วน ทุกคนต้องลดอัตราของตัวเองลงไปแล้วก็จัดการงานที่เป็นเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ แล้วผมก็มีหน้าที่ นั่งประชุมเช้า 7:30 8:30 9:30 10:30 4 ประชุม อะไรที่จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขที่จะขับเคลื่อนได้อันที่สองก็คืออย่างที่บอก ตอนนั้นเป็นโทนของ เรื่องของ การขอความร่วมมือจะสำเร็จได้ต้องมีความปัจจัยร่วมที่อันเดียวกัน ผมก็มีหน้าที่สะท้อนภาพของข้อมูลเท่านั้นที่จะทำให้เกิดการ ร่วมมือร่วมใจกันได้ นะข้อมูลที่ผมนำมาจาก4การประชุมเท่านั้นแหละที่จะเปลี่ยนอารมณ์สังคม จากความไม่รู้จากความตื่นกลัวอย่างที่อาจารย์ว่านะครับเป็นแต่ตื่นรู้ก็คือต้องแปลงได้จากตัวข้อมูลจากสถิตินี่แหละครับ แล้วมันก็ บังเกิดผลภายในช่วงเวลาที่เราได้เห็นผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณผมเองทำคนเดียวไม่ได้มันเกิดขึ้นจาก4การประชุมแต่ผมมีหน้าที่เป็นเก็บเกี่ยวต่างๆเหล่านั้นซึ่งผมก็เชื่อว่าในพื้นที่ของท่านก็จะมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้เยอะแยะมากมาย จะไปบอกเปล่าๆว่าให้ใส่หน้ากากให้ใส่หน้ากากโจทย์แรกของผมก็คือบอกว่า ถ้าจะป้องกันได้ต้องใส่หน้ากากมากกว่า 90% ถึงจะเอา โรคนี้อยู่ 70% curve ของการติดเชื้อจะขึ้นสูงประมาณสัก 60 องศา นะครับ 70% จะประมาณสัก 45 องศา นะครับต้อง 80-90% ถึงจะออกมาเป็นการติดเชื้อลดลงแบบชัดเจน เพราะฉะนั้นตรงนี้ จาก นามธรรมเหลือเกินนะครับว่าขอความร่วมมือขอความร่วมมือซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ยากเย็นแสนเข็ญหน้ากากก็ไม่พอหน้ากากผ้าก็กำลังทำอยู่ <laughs> โดนทุกอย่างนะครับ แต่จาก การแปลงจากนโยบายมาสู่การปฏิบัติ ก็โชคดีว่าเรามาถูกทางแล้วก็ใช้ตรงนั้นได้เพราะฉะนั้น 2-3 ข้อนี้ระดับประเทศ ระดับกระทรวงที่ผมก็นั่งอยู่ในที่ประชุมกระทรวงก็จะเห็นว่า หน้าที่ของคนที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยคือต้องแปลงจากปัญหา มาเป็นข้อปฏิบัติแล้วก็ข้อเสนอเชิงนโยบายให้ถูกต้อง โอ้โหไอ้ตรงนี้แหละครับยากมากครับแล้วก็ต้องเห็นใจกระทรวงสาธารณสุขเพราะว่า เราสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นตัวเราไม่เหมือนข้าศึกที่ อยู่ใน สนามรบที่ถึงแม้ไม่เห็นตัวแต่เห็นทิศทางกระสุนวิ่งมาก็ยังพอหลบไหว ไอ้นี่ไม่รู้เลยนะ แล้วไม่รู้เลยว่ามันจะร้ายแรงอะไรอย่างไร นะครับแต่ว่าด้วย ความเป็นแพทย์ความเป็นสาธารณสุขที่เรามีประสบการณ์กันมาแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า แพทย์ไทยนี่ก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มาช่วยกันเนี่ยรวบรวมกันมากกว่ากระทรวงสาธารณสุขมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมกำลังจะเมนชั่นกำลังจะเน้นให้เห็นคือการแปลงจากปัญหา มาสู่ทางแก้ไขแล้วนำไปสู่การชงขึ้นไปข้างบนคือระดับสูงคือนโยบาย กับทำยังไงก็ได้ให้ข้างล่างเข้าใจด้วยปฏิบัติได้ด้วยตรงนี้แหละครับโอ้โหมันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ยากมาก นะครับงั้นกระทรวงสาธารณสุขที่ผ่านมาก็เจอไปสารพัดซึ่งผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นด้วยก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกๆท่านได้ร่วมมือกันมา กว่าจะเป็น HICI ได้ตัดสินใจกันตั้งนานกว่าจะแจกยาฟาวิได้ก็จัดตัดสินใจตั้งนาน มันมีความไม่รู้ในเชิงวิชาการหรือรู้มากแล้ว ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเยอะแยะมากมายนะครับต้อง balance กันให้อย่างดี นะครับ ถ้าบอกว่า ก็กระจายให้คนรักษาอยู่ทั้งบ้านตั้งนานแล้วก็ดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องล้นโรงพยาบาลแต่กว่าจะตัดสินใจได้ไม่ง่ายนะครับเพราะคนกลัวกันมากตอนนั้น ข้อที่3ก็คือเรื่องของการมาอยู่ในระดับเขตสุขภาพ ซึ่งผมได้รับมอบหมายจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาเป็นผู้ตรวจเขตตรวจราชการที่10ตรงนี้ ข้อที่1เขาก็พูดถึงเรื่องประชาชน ข้อที่2ก็พูดถึงประชาชน แต่ไม่ได้สัมผัสตัวประชาชนนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ผมต้องบอกว่าผมต้อง นั่งอยู่ในทำเนียบเนี่ย นะครับเราก็มองแต่ภาพใหญ่ๆทั้งหลายเพราะถ้ามีโอกาสว่าผมต้องลงพื้นที่แน่ๆ นะครับพอ ผ่อนคลายลงมาหน่อยนึงก็ คนที่นั่งอยู่แถวนี้เป็นอาจารย์ผมทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมเข้าไปต้องขอขอบคุณทุกท่าน ทุกท่านได้ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นผู้รู้จริงๆนะครับที่ไหนนะ ของทาง อำเภอ โพ นาโพกลางนาโพใต้ใช่ไหมที่ของเจียมเนาะที่เราไปกัน ผมเห็นธรรมนูญ ตำบลที่ท่านนายอำเภอ มาอยู่ด้วยกำนันมาอยู่ด้วยอปพรที่เกิดขึ้นจากคนที่ ทำงานในระดับพื้นที่อยู่ด้วย ข้อกำหนดศบคที่ผมประกาศมาเนี่ย มันเป็นภาพใหญ่ที่เราคิดว่าจะต้องถูกบังคับใช้มาได้ทั่วทั้งประเทศมีโทษมีนู่นมีนี่ แต่ไม่มีทางได้ผลแล้วครับถ้าท่านเองไม่ได้หยิบข้อต่างๆเหล่านั้นมาใช้ในพื้นที่ท่านเลย ต้องขอขอบคุณทุกท่าน และเราก็ไม่เคยนะครับ ว่าจะใช้ข้อกำหนดนั้นในการที่จะกำหนดบทบาทและลงโทษใครนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่บอกว่า ถ้าอะไรนะเรื่องของ ผมบล็อกตัวเองที่ตอนนั้นถ้าไม่ ใส่หน้ากากตอนแรกก็บอกว่าจะผิดนู่นผิดนี่ที่สุดแล้วเราก็ไม่ผิดหรอกครับเราไม่ได้เคยว่าจะต้องเอามาลงโทษอะไรใคร นะครับ เรื่องของการใส่หมอชนะแอปหมอชนะตอนนั้นผมทัวร์ลงทีนึงกันก็ไม่เคยครับ มีผิดคิวหลุดออกไปหรือเอกสารออกไปแล้วก็บอกว่าจะต้องทำแล้วที่สุดแล้วก็ไม่ได้ต้องทำเราไม่เคยเอาผิดเอาโทษอะไรกับใคร นั่นสิ่งที่สำคัญที่ผมนั้นมาก็คือ ต้องด้วยความสมัครใจต้องความร่วมไม้ร่วมมือใจด้วยความเป็นไทยของเราทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าเรารักประเทศเรารัก สุขภาพของญาติพี่น้องเราและแม้กระทั่งตัวเราเองแค่นี้จุดประสงค์ร่วมเราตรงกัน เราก็นำงานของเราไปได้เพราะฉะนั้นพอมาถึงระดับของเขตสุขภาพแล้วก็แปลงนโยบายมาสู่การปฏิบัติ ในฐานะผมเองเป็นผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่10นี้ก็ต้องเป็นนักปฏิบัติเพราะฉะนั้นได้เรียนรู้มากมายแล้วก็ ขยายผลแล้วเราก็คุมคนป่วย 50,000 คนใน 5 จังหวัดของเราได้ในเวลาอันสั้น แต่ยังไงก็ตามแต่ก็ คำว่าการ์ดไม่ตกเนี่ยแวบขึ้นมาในตอนที่พูดอยู่ที่บนโพเดียมนะครับ มันวาบความคิดขึ้นมาที่อาจารย์ประทีปพูดว่าคำพูดนี้มันเลยติดตลาดติดปากไป จริงๆแล้วก็มันมาจากความรู้สึกนั่นแหละครับมันมาจากความทุกคนที่จะต้องเป็นอารมณ์ร่วมที่จะต้องเป็นผมเองก็ต้องเป็นอย่างนั้นต้องบอกอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็คงจะมีอารมณ์ร่วมแบบเดียวกันก็ต้องการ์ดไม่ตกถึงจะสู้กับมันได้